ความเจ็บปวดทางด้านจิตวิญญาณเนี่ยมันเกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับสิ่งหลักๆสามอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับตัวเราเองอืมสิ่งนี้ก็คือความหมายในชีวิตของตัวเรานะคะ พอเรามีความหมายในชีวิตเนี่ยเราก็จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเราเองอืมเราก็จะมีจิตวิญญาณที่ดีใช่ไหมคะ อย่างที่สองก็คือความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับผู้อื่น ผู้อื่นในที่นี้ก็คือเป็นคนที่อยู่รอบตัวเรา อย่างเช่นครอบครัว เพื่อน คนรักอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่สามคือตัวเรากับโลกภายนอก ก็คือการเชื่อมโยงกับศาสนา ความเชื่อ หรือว่าแนวคิดเรื่องชีวิตหลังความตายอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อยากบอกเลยว่านักจิตวิทยาเขาพบว่าความเจ็บปวดทางจิตวิญญาณที่ทำให้คนเราเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าได้มากที่สุดเลยอ่ะ คือความเจ็บปวดที่เกิดจากความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับตัวเราเองนะคะ อืม ก็คือเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเออเราไม่มีค่าแล้วอ่ะ เราไร้ความหมายในชีวิตไม่รู้จะอยู่ไปทำไมแล้วหมดกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปแล้วอ่ะ เราจะรู้สึกเจ็บปวดทางจิตวิญญาณมาก อืม แล้วก็เราก็จะเลยรู้สึกว่าเราอ่ะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้ว อืม นั่นแหละ มันก็เลยทำให้เราเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าความหมายในชีวิตเนี่ยสำคัญกับคนเรามากๆเลย ต่อให้แบบร่างกายยังแข็งแรงอยู่ จิตใจก็ยังโอเคอยู่ อ่ะ มีฮอร์โมนอะไรแบบเยอะแยะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไร้คุณค่า เราไร้ความหมายแล้ว เราไม่รู้จะอยู่ไปทำไมแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราอ่ะไม่อยากมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วค่ะ อืม อันนี้ก็เลยจะบอกว่าความหมายชีวิตค่อนข้างสำคัญนะคะ ถ้าใครหาเจอเนี่ย เราจะมีพลังชีวิตในการอยู่ต่อเลยค่ะ